สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป ห้า ที่รักทุกคน วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องคำบุพบทค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถบอกหน้าที่ของคำบุพบทในประโยคได้ คำบุพบทหมายถึงคำที่ใช้นำหน้าคำอื่นๆ ซึ่งทำหน้าที่เชื่อมคำหรือกลุ่มคำนั้นให้ต่อเนื่องสัมพันธ์กัน ตามหลักภาษาไทยนั้น ได้แบ่งคำบุพบทออกเป็นหกชนิดดังนี้ค่ะ หนึ่ง คำบุพบทบอกสถานที่ ได้แก่คำว่า ที่ นอก ใน ใต้ บน ริม ใกล้ ตัวอย่างประโยคเช่น บ้านสีขาวอยู่ในป่า คำว่าใน เป็นคำบุพบทบอกสถานที่ พ่อทำงานอยู่ที่โรงงาน คำว่าที่ก็เป็นคำบุพบทบอกสถานที่ค่ะ สอง คำบุพบทบอกเวลา ได้แก่คำว่า ตั้งแต่ ณ เมื่อ จน จนกระทั่ง ตัวอย่างประโยคเช่น ผมตื่นนอนตั้งแต่ตีห้า คำว่าตั้งแต่นะคะ บอกเวลาว่าตีห้าค่ะ ผมนั่งรอพ่อกลับบ้านจนดึก คำว่าจน ก็เป็นคำบุพบทบอกเวลาว่าเวลานั้นดึกแล้วค่ะ สาม คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ ได้แก่คำว่า ของ แห่ง ตัวอย่างประโยคเช่น หนังสือของผมหาย คำว่าของเป็นคำบุพบทแสดงความเป็นเจ้าของ โทรทัศน์แห่งประเทศไทยกำลังถ่ายทอดสด คำว่าแห่งก็เป็นคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของค่ะ สี่ คำบุพบทบอกสาเหตุหรือที่มา ได้แก่คำว่า จาก ตั้งแต่ เหตุ เพราะ ตัวอย่างประโยคเช่น แม่ซื้อปลาทูจากตลาดสด คำว่าจาก ก็บอกที่มาของปลาทู เธอเป็นบ้าตั้งแต่แฟนเธอทิ้งไป คำว่าตั้งแต่ บอกสาเหตุที่เธอเป็นบ้านะคะ ห้า คำบุพบทบอกผู้รับผล ได้แก่คำว่า เพื่อ ต่อ แก่ แด่ เฉพาะ สำหรับ ตัวอย่างประโยคเช่น พ่อถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ คำว่าแด่ บอกผู้รับผลว่าพระสงฆ์เป็นผู้รับ พ่อแม่ทำงานหาเงินเพื่อลูก คำว่าเพื่อ บอกผู้รับผลว่าลูกคือผู้รับผล หก คำบุพบทบอกความเกี่ยวข้อง ได้แก่คำว่า ด้วย โดย อัน ตาม กับ ตัวอย่างประโยคเช่น ลูกน้องทำงานตามคำสั่งเจ้านาย แม่ดูแลลูกด้วยความรัก คำว่าตาม และคำว่าด้วย เป็นคำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องกันค่ะ หน้าที่ของคำบุพบท คำบุพบทมีหน้าที่ดังนี้นะคะ หนึ่ง ทำหน้าที่นำหน้าคำนาม เช่น คุณยายนอนอยู่บนเตียง คำว่าบนเป็นคำบุพบทนะคะ คำว่าเตียงเป็นคำนาม เพราะฉะนั้นคำบุพบทในประโยคนี้ทำหน้าที่นำหน้าคำนามคือคำว่าเตียงค่ะ สอง คำบุพบททำหน้าที่นำหน้าคำสรรพนาม ตัวอย่างประโยคเช่น ครูชอบตำหนิพี่ของฉัน คำว่าของเป็นคำบุพบท คำว่าฉันเป็นคำสรรพนามแทนตัวเราใช่ไหมคะ สาม คำบุพบททำหน้าที่นำหน้าคำกริยา เช่น แม่เจ็บปวดมากตอนคลอดเรา คำว่าตอนเป็นคำบุพบท คำว่าคลอดเป็นคำกริยา สี่ คำบุพบททำหน้าที่นำหน้าคำวิเศษ ตัวอย่างประโยคเช่น เธอต้องพูดตามนั้นเลย คำว่าตามเป็นคำบุพบทนะคะ คำว่านั้นเป็นคำวิเศษค่ะ ห้า คำบุพบททำหน้าที่นำหน้าประโยคค่ะ ตัวอย่างเช่น เขาโกรธเธอ เพราะเธอตบเขา เธอตบเขา ถือว่าเป็นประโยคนะคะ คำว่าเพราะเป็นคำบุพบทใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่าเพราะจึงนำหน้าประโยคที่ว่าเธอตบเขาค่ะ ต่อไปถึงเวลาที่เราจะต้องทำแบบฝึกกันแล้วนะคะ ในใบงานที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เรื่องคำบุพบทค่ะ ให้นักเรียนใช้เวลาทำด้วยตัวเองนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกในใบงานแล้ว ครูก็จะเฉลยท้ายชั่วโมงนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ